โอเค ไม่มีข้าวไม่มีข้าว นี่ก็มี นี่ก็ ลูกมันยัง ไม่แก่เลยครับ มันกินกัดกินร่วงหล่นหมดเลยครับเนี่ย ยังไม่มีเลยครับตอนนี้มันยังไม่มีเข้ามาเลยนะฮะ นี่ก็ยังอยู่ดีเฉย ครับ นี่ก็มีลูก โอเคครับวันนี้ วันนี้ก็ยังไม่ วันนี้ก็ยังไม่เป็นผลสำเร็จ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักเดี๋ยวเย็นๆเรามาดูใหม่ ไปปล่อยไว้ก่อน เนี่ยครับฝีมือมัน กัดกินแล้วจน ร่วงเป็นแถวเป็นแนวหมดเลย นั่นเลยครับเนี่ย นี่ ไปแล้วนี่ครับเพิ่งใหม่ๆเลยครับนี่ นี่เพิ่งจะกินไปเมื่อตะกี้เนี่ยนี่ หลังจากผมเพิ่งดักออกไปเนี่ย นี่ก็ ก็มันก็สุกหลายลูกกันนะ โอ้โหเม็ดนี่มันเขามานั่งกินดูเลย ครับเนี่ย นี่ก็ ลูกเหลืองเหลืองนะครับสุกหมดแล้วครับ เจ้าของมาไม่เก็บเนี่ย เก็บไม่ทันนี่ยังไม่สุกโอ้แมลงวันทอง แมลงวันทอง แมลงวันทองเขาต่อยหมด ลองมันต่อยแล้วก็จะเป็น เป็นหนอนนะ มันจะวางไข่ เนี่ย โอเควันนี้ วันนี้ไม่มีผลไม่มีไม่เป็นผลผลสำเร็จครับ วันนี้ไม่ได้ นี่ก็ใบบัวบกนะครับ ต้นกาแฟ ออกดอกแล้วครับ มีตะไคร้ พืชผักสวนครัว